ต้องปล่อยให้มันยุ่ยเลย
เดี๋ยวดูหน้าคนทำก่อน ปื๊ด อาเลยนึ่นนะ
แซ่บ เคี่ยวไปเรื่อยๆเพราะเดี๋ยวความเค็มมันก็จะเข้าไปเอง
เคี่ยวประมาณสักกี่ชั่วโมง
ประมาณถ้าจะให้ยุ่ยเลยชั่วโมง 20
นี่ต้มอะไรต้มแซ่บตีนไก่นะ
ใช่ต้มแซ่บตีนไก่
อันนี้มี
เก่ง ถ้ามีดไม่คมนะไม่อยากจะจับเลย ชิมอีกรอบนึงนี่มันเริ่มเข้าเนื้อแล้ว แซ่บ แซ่บเวอร์ มาเด้อเดี๋ยวมากินน้ำกันเด้อต้มแซ่บตีนไก่ นี่หม้อเบอร์อะไรวะเนี่ย เบอร์30ดูที่จะถึงได้กี่มื้อเอ้ยจะได้กี่ชั่วโมง
หมด <laughs> หมดนี่แหละ เพราะว่า
ดูว่าจะได้กี่ชั่วโมง
ในบ้านเราประมาณ10
แซ่บไหม แมงวันเต็มเลยไข่นะเพื่อน
ดูบรรยากาศรอบๆ บรรยากาศรอบๆบ้าน ตรงนั้นนะมุมนั้นนะถ่ายคลิปอยู่นะ พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็กลับเข้ากรุงเทพแล้ว รออีกทีก็ ทำบุญ100 วันพ่อก็มาอีกทีหนึ่ง ถ่ายทีหนึ่งถ่ายก็ กักตุนวิดีโอไว้ เพราะว่าเข้าไปในกรุงเทพมันไม่มี แคบมากมัน หาอย่างนี้ไม่มี และอยู่ในใจกลางเมืองด้วย
แฟชั่นเป็นลายขีดจำกัดมากเลย อายุเท่าไหร่สไตล์ไหนก็แต่ง
มองไม่เห็นทุ่งนาเลยแหละ มีแต่รถติด มองเห็นแต่รถติดนะใกล้แล้วมั้งเนี่ย
ได้แล้ว เพราะว่าจะได้มีแทะกันด้วยใช่ใช่
เปื่อยแล้ว น้ำไก่ออกสีทองเนี่ย
รอบนึง ถ้าในใครชอบเปรี้ยวอีกเดี๋ยวค่อยไปปรุงมะนาวหน้างานพอเราขึ้นแล้วก็ผักโรย ได้ไหมได้พอดีเลยปะ
ได้เปรี้ยวนอกจานโอเค
ได้แล้ว
นอกหม้อ
นั่นน่ะใส่เหล้าไปแล้วก็ต้องได้อะไรเงี้ย <laughs> รสชาติต้องได้ก็ถือว่าใส่เหล้าไปแล้วอ่ะ
ก็ถ้าไฟอ่อนๆเราก็ตั้งไฟกันเลยก็ได้
มันต้องได้อ่ะ
ได้ไหมมันก็ไม่ได้อะไรมากมายนี่ใช่ไหม
ก็ตั้งไฟอ่อนไป
มันก็อ่อนอยู่
เนาะมันคือไม่ต้องปิดฝามันอะ ประมาณเนี้ยคือให้เขาอุ่นๆลุยเลยตักแก้มาเลย
โอเคโอเคเอาแก้มไปแก้มตากแก้มเลยครับ เสร็จแล้วต้มข่าไก่หม้อไฟ เสร็จแล้วครับเรียบร้อย
ต้มตีน เอาอีกไหม
ซุปเปอร์ตีน
ซุปเปอร์ซุปเปอร์ซุปเปอร์ โอ้
เรียบร้อยเสร็จแล
ยน้ำลาย้ไหล
ว
แซ่บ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 
โอเค